คู่ที่2มาที่ศึกพรีเมียร์ลีกนะครับนิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอกับสเปอร์เตะกันในเวลา2ทุ่ม ปัจจุบันนิวคาสเซิลอยู่อันดับที่ 4 ในตารางครับแข่งไป 30 ชนะ 15 เสมอ 11 แพ้ไป 4 ค่า win rate อยู่ที่ 50% นะครับมีอยู่ 56 แต้มส่วนสเปอร์อยู่อันดับที่ 5 ครับแข่งไป 31 ชนะ 16 เสมอ 5 แพ้ไป 10 มีอยู่ 53 แต้มค่า win rate 51.6% คู่นี้นะครับในช่วง 5 นัดหลังสุดที่เจอกันนะฮะเป็นฝ่ายสเปอร์ชนะไปได้ 2 ครั้ง เสมอไป 2 ครั้ง แล้วก็นิวคาสเซิลชนะไป 1 ครั้ง เกมล่าสุดสเปอร์ครับเปิดบ้านแพ้ให้นิวคาสเซิล2-1 แต่เกมล่าสุดที่เล่นกันในบ้านนิวคาสเซิลเป็นฝ่ายสเปอร์ครับบุกมาชนะได้ 3-2 ในปี 2021 นะครับในช่วง 3 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันเนี่ยเป็นฝ่ายนิวคาสเซิลที่ทำกำไรได้มากกว่าครับกินตังทางด้านสเปอร์ไปได้ 3 ครั้งนะฮะและ 4 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันยิงกระจุยครับจบสกอร์สูงทั้งหมดเลย 2-2 2-3 5-1 แล้วก็ 2-1 ครับส่วนนิวคาสเซิลยิง 14 เสีย 14 ผลต่างเท่ากับ 0 เฉลี่ยยิงได้ 1.4 ลูกต่อเกม ส่วนสเปอร์ยิงไป 15 เสียไป 11 ผลต่างบวก 4 เฉลี่ยยิงได้ 1.5 ลูกต่อเกมครับ ก่อนเกมในวันนี้ครับทางด้านเจ้าบ้านครับนิวคาสเซิลจะไม่มีแค่เอมิลคราฟแล้วก็แม็กซิแมงครับที่เจ็บอยู่คาดว่าเกมนี้น่าจะใช้นิกโป๊ปทิปเปียเฟเมนแชร์สเวนบอตแมนแดนเบิร์นโจวิลลอบูโนคิมาไลโชลิงตันมิเกลอาเมรอนอเล็กซานเดอร์อีซักแล้วก็แอนโทนีกอร์ดอนครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงส่วนทางด้านสเปอร์ฮะก็ยังคงใช้กุนซือรักษาการอย่างคริสเตียนสเตเลนี่ครับพวกเขาจะไม่มีลูคัสโมล่าที่ติดโทษแบนรวมไปถึงนะครับตัวเจ็บอย่างอเมซอนรอยัลอีฟบิซูมาเบนเดวิสโรดิโกเบนตันกูแล้วก็ไรอันเซสยงครับคาดว่าเกมนี้น่าจะส่งยูโกโยลิเฝ้าเสาคริสเตียนโรเมโลอิริกไดเออร์เกมองลองเล่แล้วก็เปโตรปาโรครับและโอลิเวอร์สคริปเบลฮอยเบิร์กอีวานเปเรซิตเดยันคูลูเชฟสกี้ซงฮงมินและแฮร์รี่เคนเป็นตัวหลักในวันนี้ครับ แฮนดิแคปก่อนไหลราคาบนให้นิวคาสเซิลต่อครึ่งลูกราคา2ต่อ 0.75 สูงต่ำกำแพงราคาบนอยู่ที่ 2.5 ราคา 2 อยู่ที่ 2.25 ครับฟอร์มปัจจุบันสะดุดแพ้แอสตันวิลล่าไปนะครับ 3-0 ซึ่งต้องบอกว่าแอสตันวิลล่าเนี่ย เป็นทีมที่แรงขึ้นมาในช่วงหลังๆครับตั้งแต่อูไนเอเมรี่เข้ามาคุมทีมนะฮะแต่ก่อนหน้านั้นสถิติของนิวคาสเซิลเนี่ยดีมาตลอดครับถ้าไม่นับเกมที่แล้วนะฮะ5เกมที่ผ่านมาพวกเขาชนะรวดครับแล้วก็ทำกำไรได้ทั้ง5เกมส่วนเกมในบ้านครับยังคงพึ่งพาได้เนาะเพราะว่าเกมที่แพ้เนี่ยมีแค่แพ้ให้ลิเวอร์พูลครับ 0-2 ที่เหลือครับพวกเขาชนะกับเสมออย่างเกมล่าสุดครับชนะแมนยู 2-0 เกมก่อนหน้านั้นชนะวูฟ 2-1 เสมอเวสต์แฮม 1-1 ชนะเซาแธมป์ตัน 2-1 ชนะฟูลแลม 1-0 ครับชนะเลสเตอร์ 2-0 ส่วนสเปอร์ครับฟอร์มลุ่มลุ่มดอนดอนนะเกมไหนที่ควรชนะไม่ชนะเกมไหนที่ควรแพ้ก็ดันชนะอย่างเกมล่าสุดเนี่ยที่เจอกับบอร์นมัธพวกเขาควรจะเก็บแต้มได้แต่ดันแพ้ครับแต่เกมก่อนหน้านั้นเนี่ยเจอทีมรุกอย่างไบรตันเนี่ยบุกโหมกระหน่ำเลยแต่พวกเขาดันชนะได้เป็นทีมที่วิเคราะห์ยากมากๆครับสำหรับสเปอร์ในตอนนี้แต่ถ้าเป็นเกมเยือนครับพวกเขาไม่ชนะมา6เกมติดแล้วครับ4เกมแพ้ไปครับแล้วก็2เกมหลังสุดเสมอครับเสมอเอเวอร์ตัน 1-1 เสมอเซาท์แฮมป์ตัน 3-3 แพ้วูฟ 1-0 แพ้เชฟฟิลด์ 1-0 แพ้เอซีมิลาน 1-0 แล้วก็แพ้เลสเตอร์ 4-1 ครับเกมนี้ถูกต้องตามราคานะฮะที่เขาให้นิวคาสเซิลต่อเพราะว่าฟอร์มเกมเยือนของสเปอร์ดูไม่ดีเลยครับ
ฟันธงครับ นิวคาสเซิลมาแน่นอนคืนนี้